เปิดโฉมหน้าพี่และน้องสาวแท้ๆของนนกุลที่ไม่ค่อยได้ออกสื่อ หน้าตาดีทั้งบ้าน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองความสัมพันธ์กับนางเอกสาวแอฟทักษอร สำหรับนักแสดงหนุ่มหน้าตี๋นนกุล หลายคนก็คาดเดาว่าคนนี้อาจเป็นตัวจริงของสาวแอฟหรือเปล่า นนกุลหรือชานนท์สันติธรกุล เป็นนักแสดงชายชาวไทยที่มีผลงานการแสดงทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ และละครมากมาย มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมส์โกง เมื่อปี 2560 ผลงานดังกล่าวทำให้เขาได้รับรางวัลพระราชทาน พระสุรัสวดี รางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ และรางวัลภาพยนตร์ไทยชมรมวิจารณ์บันเทิง สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประจำปี นอกจากนี้ยังมีผลงานการแสดงซีรีส์ของจีนด้วย นนกุลนั้นเป็นลูกคนที่สองของพี่น้องทั้งหมด 3 คน มีพี่สาวชื่อลูกน้ำ เพ็ญพิชชา สันตินธรกุล และน้องสาวชื่อนุ่น พิชชาธร สันตินธรกุล แถมน้องสาวก็มีดีกรีเป็นถึงนักแสดงที่มีความสามารถไม่แพ้พี่ชายด้วย บอกเลยว่าบ้านนี้หน้าตาดีกันทั้งบ้าน